ไอ้พวกคนโกหก ไอ้พวกคนหลอกลวง เพราะพวกมึงกูถึงต้องเป็นแบบนี้
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายลุงป้านาอาและตะลุงข้างบ้านทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเคนในช่อง BearandkoChannel และวันนี้นะครับเราจะมาทำการไล่ล่าตามหาเสียงพี่เอกนะครับผมให้ครบทุกเสียงกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าจะครบกันหรือเปล่านะครับ เอาละถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มรับชมเสียงพี่เอกหรือว่าตัวละคร HEARTROCKER กันได้เลยครับผม เสียงแรกนะครับก็จะเป็นเสียงตอนที่พี่เอกนั้นได้ใช้ skill ทำลายประตูนะครับ เห็นถึงความแตกต่างไหมครับว่าถ้าเกิดทำลายประตูใหญ่นะครับ เสียงกรี๊ดที่ปล่อยออกมาเนี่ยของประตูใหญ่จะมีรอบกรี๊ดที่มากกว่า1รอบนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะเจอเสียงอะไรใหม่ๆ หรือว่าแปลกๆไปจากที่ เจอในตอนเล่นกันบ้างนะครับผม
เพราะพวกมึงกูถึงต้องเป็นแบบนี้
โอ้โห นี่ถือว่าเป็นเสียงแรกเลยนะครับที่เป็นเสียงที่เชื่อมโยงกับเนื้อเรื่องนะครับผมนะถึงความ dark นะครับปกติหลายๆคนก็จะมองว่าตัวละครพี่เอกเนี่ยคล้ายโจ๊กเกอร์นะครับหรือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างฮานะครับคือเสียงฮาเสียงตลก นี่ถือว่าเป็นการเจอเสียงใหม่ครั้งแรกนะครับผมที่ค่อนข้างเศร้าแล้วก็คับแค้นมากๆนะครับ
อย่าให้ต้องตามไปถึงบ้าน ไอ้พวกคนหลอกลวง ไอ้พวกคนโกหก ไอ้พวกคนหลอกลวง ถ้าเลือกได้ก็ไม่ได้อยากอยู่ตำแหน่งสูงอย่างใครเขา พวกมึงจะได้รู้ว่ากูเจ็บยังไง เพราะพวกมึงกูถึงต้องเป็นแบบนี้ อย่าบอกว่าเสียใจถ้ายังไม่เสียใครไปในชีวิต
โอ้โห อันนี้เสียงใหม่ที่ได้เจอเลยครับ แต่ต้องยืน AFK สักพักนึงเลยนะครับผม ถึงจะได้เจอเสียงนี้ซ่อนไว้นะครับ เป็นเสียงที่เชื่อมโยงกับการเสียน้องไปแน่ๆครับผม
อัดน้ำหนักมันเข้าไป ตบไปที เต็มหลังกันเลยทีเดียว หวดไปเลยโว้ย วุ้มวู้ วู้ วู้ เกิดตีด้วยอุปกรณ์แป้ม เย้ เกิด ไอ้เอา เอา อ่ายี่ เออเข้า ไอ้ อย่าให้ต้องตามไปถึงบ้าน
อันนี้ก็คือเสียงที่พี่เอกได้ทำการตีลมชมวิวนะครับหรือว่าตี Survivor นะครับผมนี่ก็น่าจะเป็นเสียงที่ผมแบบ คิดว่าน่าจะเจอทั้งหมดแล้วล่ะแต่ถ้าเกิดยังไม่หมดยังไงก็เดี๋ยวจะไปหาเพิ่มเติมครับ ต่อมานะครับก็เป็นตัวละครของพี่ฮาร์ดใช้ skill นะครับผม ต่อมานะครับเป็นตัวละครพี่ฮาร์ดกระทำกับเซอร์นะครับแล้วก็เซอร์กระทำกับพี่ฮาร์ดนะครับว่าจะเป็นเสียงยังไงกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ
อยู่ไหนกันนะ เสริมแรงหน่อยโว้ย อุ้ยคันมาก เฮ้ยเมื่อกี้ใครสั่งซิอยู่อ่ะ โอ้โหโจรคีย์บอร์ดไปซะ โอ้โห ไม่เจ็บหรอกมั้ง โอ้ โอ้โห เด็กนี่ต้องโดนอะไรโดนตัดมือยังไงล่ะ
อันนี้ก็เป็นเสียงกิมมิกเล็กๆของพี่ฮาร์ดนะครับผม
ใครสะอึกอะ เอ้าไม่หลบเองนะ ใส่มันจักบาทจะบ่ วู้เม้มปากตีแล้ว อย่าให้เจอนะ คิดว่าตรงนั้นมันเนียนเหรอ จะสู้เหรอจะหนีแฮม อุ้ยคันมากคันเลย เอ้ยเมื่อกี้ใครสั่งซิอยู่อ่ะ โอ้ยยุงกัด อย่าสวดเด้อสูอย่าสวดเด้อมันเจ็บ ผัวเจนมาไหมเนี่ยวันนี้เห็นร้องให้ช่วยทั้งวัน
นี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่ผมได้เล่นไปถึง2แมตช์นะแล้วก็ปรากฏว่าค่อนข้างเยอะครับที่ไม่เคยได้ยินนะแต่ไอ้ดันที่เคยได้ยินเนี่ยสิมันไม่ออกมาเลยนะครับปรากฏว่าก็ยังไม่ครบนะครับยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะเอาละครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเสาะหาเสียงของพี่ฮาร์ทนะครับว่ามีอะไรที่เป็นความลับมีเสียงอะไรที่เป็นลึกลับหรือว่าแอบซ่อนอยู่อีกไหมก็ไปค้นหากันในเกมได้เลยนะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็นำเสียงที่คาดว่าทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินกันนะครับผมเอามาให้ฟังกันนะครับเอาละครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับและสำหรับวันนี้การค้นหาเสียง นะครับของพี่ฮาร์ทก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย